ยากหรือเปล่าไม่รู้จะเข้าไปลองคุยสิลูก เด็กๆลองคุยสิ
ไปไหนคะ
จะไปไหนคะหนูตอบคำถามแล้ว
จะไปไหนคะ
จะไปประตูนี้
นายุ้ยชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ไปทำอะไรคะ
หายุ้ยคนชามาหาทำอะไรคะ
ขอแต่งงาน
คนนี้เหรอคะคนนี้จะแต่งงานกับนายุ้ยเหรอคะ
ค่ะ
คนนี้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนถามก่อนคนนี้นี่คือ ดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ ชอบอะไรในคนนี้
นี่ หญิงเขาบอกให้ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย ไหนแล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหนหนูจูงเจ้าบ่าวมาให้สิไหนเจ้าบ่าวไม่เคยเห็นนะไหนเจ้าบ่าวคนนี้เปล่าคนนี้เปล่า
ไหน
ไหนคนไหนเจ้าบ่าววะไปจูงมาเลยจูงไปยืนตรงนี้เลย เจ้าบ่าวไปจูงมา
โอ้โหเจ้าบ่าวชื่ออะไรคะ
ขอโทษนะคะเจ้าบ่าวพูดได้ไหมคะ
เจ้าบ่าวพูดได้ไหม
ชื่ออะไรคะ
พูดดังๆได้ไหม สามครั้งด้วย
สามครั้งว่าเป็นประตูสาม
ดังๆอ้าวยุ้ยยุ้ยฟังนะยุ้ยยุ้ยฟังนะ
ประตูสาม
ต้นรักยุ้ยนะครับ
คำที่หนึ่ง
พี่ต้นรักยุ้ยนะครับ
จะสอง
พี่ต้นรักยุ้ยนะครับ
สามทางนู้นไม่ได้ยิน
ยุ้ยได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ยุ้ยได้ยินหรือเปล่า
ประตูนู้นเตรียมดีๆนะ
ยุ้ยได้ยินหรือเปล่า
คุณแม่คุณพ่อได้ยินไหม
พี่ต้นรักยุ้ยนะครับ
ยุ้ยได้ยินหรือยังไม่ได้ยินไม่ได้ผ่านได้ยินหรือยัง ประตูทอง
ประตูทอง
เอากี่ซองดีคะประตูสามกี่ซองคะ
ประตูสามกี่ซอง
สองซองประตูสามสองซองได้เหรอ
ประตูสามกี่ซองกี่ซอง ห้าซองเลยโอ้โหห้าซองเลย
เดี๋ยวก่อนเจ้าบ่าวเดี๋ยวจะให้